ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบด้วยป่ารกและแม่น้ำสายยาวมีต้นตะเคียนใหญ่ต้นหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ริมลำธารผู้คนในหมู่บ้านเรียกมันว่า แม่ตะเคียนทอง เพราะลำต้นมีสีเหลืองอ่อนเมื่อแสงแดดส่องกระทบมันเป็นต้นไม้ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณหญิงสาวสิงสถิตอยู่เรื่องเล่าว่าเมื่อร้อยกว่าปีก่อนมีหญิงสาวชื่อแม่พะเยาเธอสวยงามและจิตใจดีแต่ถูกคนรักทรยศทำให้เธอเสียใจอย่างมากคืนหนึ่งเธอเดินเข้าป่าแล้วหายไปไม่มีใครพบศพของเธออีกเลยหลังจากนั้นไม่นานชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากต้นตะเคียนใหญ่ และบางคนเห็นเงาร่างผู้หญิงสวมผ้าไทยยืนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น เวลาผ่านไปหลายคนที่พยายามจะตัดต้นตะเคียนต้นนี้ เพื่อเอาไม้ไปขายมักจะเจอเหตุร้ายเช่นป่วยหนักหรือเกิดอุบัติเหตุ โดยไม่ทราบสาเหตุผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านจึงประกาศให้ต้นตะเคียนนี้เป็นต้นศักดิ์สิทธิ์และห้ามผู้ใดแตะต้องตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านจะนำผ้าแพรสีสวยผ้าซิ่น และเครื่องหอมมาถวายใต้ต้นตะเคียนทุกเดือนเพื่อเป็นการเคารพและบางครั้งเมื่อมีคนบนบานขอโชคลาภมักจะได้สมหวังทำให้ตำนานของนางตะเคียนยิ่งแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆคืนนี้หากใครผ่านไปใกล้ลำธารในหมู่บ้านนั้นบางทีอาจได้ยินเสียงเพลงเบาๆลอยมาตามสายลมพร้อมกลิ่นหอมของดอกไม้ และเงาร่างหญิงสาวในชุดไทยที่ยืนมองผู้คนด้วยรอยยิ้มเศร้าๆใต้ต้นตะเคียนทอง กลางป่าลึกทางตอนเหนือของหมู่บ้านมีต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่ที่มีอายุนับร้อยปีมันสูงจนยอดสัมผัสกับเมฆในฤดูฝนลำต้นเรียบเนียนเป็นเงาเมื่อโดนแสงแดดส่องผู้คนต่างเชื่อว่าภายในต้นไม้นี้มีวิญญาณของหญิงสาวสิงอยู่และเธอคือนางตะเคียน ที่คอยเฝ้าปกป้องต้นไม้และพื้นที่รอบๆหลายสิบปีที่ผ่านมาชาวบ้านบางคนพยายามจะตัดต้นตะเคียนนี้ เพื่อนำไม้ไปขายแต่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จคืนก่อนวันตัดมักจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดเช่นเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆลอยมาตามลมกลิ่นดอกไม้ลอยมาในยามค่ำคืน หรือฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยมายืนร้องขอไม่ให้ทำลายต้นไม้ของเธอชายคนหนึ่งชื่อสมชายไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาตัดสินใจจะพิสูจน์ด้วยตัวเองเขาเตรียมเลื่อยและเครื่องมือครบแต่พอเริ่มตัดลมแรงก็พัดมาอย่างรุนแรงจนกิ่งไม้ใหญ่หักตกลงมาเฉียดหัวเขาสมชายตกใจสุดขีด และหนีออกจากป่าวันรุ่งขึ้นเขาล้มป่วยหนัก โดยไม่รู้สาเหตุหลังจากนั้นเขา จึงรีบไปขอขมาที่ศาลต้นตะเคียนและอาการก็หายไปอย่างน่าประหลาดตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าแตะต้องต้นตะเคียนต้นนี้อีกเลยชาวบ้านเริ่มตั้งศาลเล็กๆไว้ใต้ต้นไม้จุดธูปถวายผ้าแพรสีสด และขอพรจากเจ้านางตะเคียนทอง เพื่อให้ชีวิตปลอดภัยและโชคดี บางคืนเมื่อแสงจันทร์สาดลงมาบนลำต้นผู้คนที่ผ่านไปมักจะเห็นเงาร่างหญิงสาวผมยาวในชุดไทยสีทองยืนพิงต้นไม้เบาๆเหมือนกำลังเฝ้ามองใครบางคนเธอ ไม่เคยทำร้ายใครที่มีจิตใจดี แต่จะลงโทษเฉพาะคนที่ลบหลู่ และไม่เคารพธรรมชาติวิญญาณของนางตะเคียนจึงไม่ใช่เพียงตำนานหลอกเด็ก แต่คือคำเตือนให้มนุษย์รู้ว่าทุกสิ่งในธรรมชาติล้วนมีชีวิตและควรได้รับการเคารพหลังจากที่ศาลของนางตะเคียนถูกตั้งขึ้นใต้ต้นไม้ใหญ่ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบแต่ไม่นานนักความเงียบของป่าก็เริ่มมีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้ง ในคืนเดือนมืดชาวบ้านบางคนที่เดินกลับจากทุ่งนาเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงหญิงสาวร้องเพลงเบาๆลอยมาตามสายลมเสียงนั้นอ่อนหวาน แต่แฝงความเศร้าเหมือนเสียงของคนที่กำลังรอคอยใครบางคนที่ไม่มีวันกลับมาบางครั้งเสียงนั้นแว่วออกมาจากทิศทางของต้นตะเคียนทองตอนแรกข้าคิดว่ามันเป็นเสียงลม ยายคำเอ่ยพร้อมยกมือไหว้ แต่พอเงี่ยหูฟังดีๆมันเป็นเสียงคนจริงๆร้องเพลงโบราณที่ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้จักหลังจากนั้นไม่นานคนเลี้ยงวัวชื่อน้อยก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อของเขาในความมืดเมื่อหันไปกลับไม่เห็นใครมีเพียงเงาของต้นตะเคียนที่ไหวเบาๆราวกับมีคนยืนอยู่ข้างหลังเขารีบหนีกลับบ้านทันทีแล้วเล่าให้ทุกคนฟังด้วยใบหน้าซีดเผือดคืนต่อมาฝนตกหนักและเสียงนั้นกลับมาดังขึ้นกว่าเดิมบางคนได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆปนเสียงสะอื้นบางคนเห็นแสงไฟลอยวนอยู่รอบๆต้นไม้เหมือนโคมผีเด็กๆในหมู่บ้านเริ่มหวาดกลัวไม่กล้าเดินผ่านทางนั้นแม้แต่ตอนกลางวันผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่านางตะเคียนกำลังพยายามติดต่อกับชาวบ้านเพื่อเตือนบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจึงตัดสินใจจัดพิธีขอขมาครั้งใหญ่พวกเขานำผ้าแพรสีทองน้ำอบ และดอกมะลิมาถวายขณะสวดมนต์ขอพรเสียงลมแรงก็พัดผ่านต้นไม้จนใบไม้สั่นเหมือนมีใครกำลังฟังอยู่หลังพิธีจบเสียงประหลาดก็หายไปชั่วระยะหนึ่ง แต่ชาวบ้านต่างรู้ดีว่านางตะเคียนยังอยู่ และเธอจะปรากฏตัวอีกครั้งเมื่อใดที่มีคนลืมคำเตือนของเธอ คืนหนึ่งในช่วงปลายฤดูฝนหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบเสียงจิ้งหรีดดังแผ่วเบา และกลิ่นดอกไม้หอมอบอวลทั่วป่าสมพร ชายหนุ่มผู้กล้าเดินผ่านบริเวณต้นตะเคียนเพราะอยากพิสูจน์ว่าเรื่องวิญญาณนั้นจริงหรือไม่เขาถือไฟฉายและเดินไปอย่างระมัดระวังแต่ทันใดนั้นแสงไฟเริ่มกระพริบแล้วก็ดับลงอย่างไม่มีเหตุผลความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่งเสียงผู้หญิงร้องเพลงเบาๆดังมาจากด้านหลังของเขาสมพรหันกลับไปเห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดไทยสีทองผมยาวสลวยถึงเอวยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียนลำตัวของเธอเปล่งแสงอ่อนๆราวกับจันทร์กระจ่างเธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนแต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความเศร้า เจ้ามาที่นี่ทำไมที่นี่ไม่ใช่ที่ของมนุษย์เสียงของเธอดังขึ้นแผ่วเบาแต่เยือกเย็นสมพรพูดไม่ออกได้แต่ยกมือไหว้และถอยหลังทีละก้าวทันใดนั้นลมแรงก็พัดผ่านเสียงใบไม้ดังซู่ซ่ากลิ่นน้ำอบไทยโชยแรงขึ้นนางตะเคียนค่อยๆลอยตัวขึ้นเหนือพื้นเธอมองไปทางหมู่บ้านเหมือนกำลังคิดถึงบางสิ่งแล้วพูดด้วยเสียงสะอื้นว่าข้ารอเขากลับมาร้อยปีแล้วเขายังไม่กลับมาเลยจากนั้นร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไปกับหมอกเหลือเพียงกลิ่นหอมและผ้าแพรสีทองที่ลอยตกลงมาบนพื้นสมพรรีบเก็บขึ้นมา และนำไปถวายที่ศาลต้นตะเคียน เพื่อแสดงความเคารพหลังจากวันนั้นเขาไม่เคยลบหลู่เรื่องวิญญาณอีกเลยข่าวการปรากฏตัวของนางตะเคียนแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านบางคนเชื่อว่า เธอยังคงเฝ้ารอคนรักที่จากไปบางคนเชื่อว่าเธอเพียงต้องการให้คนเคารพธรรมชาติและต้นไม้ที่เป็นบ้านของเธอไม่ว่าอย่างไรคืนนั้นทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเชื่อว่า นางตะเคียนมีอยู่จริงและเธอยังคงอยู่ที่นั่นใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไม่มีวันตาย หลังจากคืนที่นางตะเคียนปรากฏกายต่อหน้าสมพรเรื่องราวก็แพร่ไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วทุกคนต่างพูดถึงหญิงสาวในชุดไทยสีทองที่ลอยอยู่ใต้ต้นตะเคียนบางคนเชื่อบางคนยังสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้นไม้นั้นในยามค่ำคืนอีกเลย ยามกลางวันต้นตะเคียนดูเหมือนต้นไม้ธรรมดาแต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้าลำต้นจะเปล่งแสงสีทองอ่อนๆ และมีกลิ่นหอมของน้ำอบลอยมาเป็นระยะผู้คน จึงเริ่มจุดธูปและวางเครื่องบูชาใต้ต้นไม้ทุกค่ำคืนพวกเขาเชื่อว่าการเคารพและถวายของจะช่วยให้วิญญาณของนางตะเคียนสงบไม่ก่อความหวาดกลัวอีกหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายคำมักจะไปจุดเทียนใต้ต้นไม้ทุกคืนเธอบอกว่า เคยฝันเห็นนางตะเคียนมายืนอยู่ปลายเตียงบอกให้เธออย่ากลัว เพราะวิญญาณนั้นไม่ต้องการทำร้ายใครเพียงแต่อยากให้คนในหมู่บ้านรู้ว่าธรรมชาติคือชีวิตและไม่ควรถูกทำลายหลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงประกาศให้บริเวณรอบต้นตะเคียนเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ห้ามตัดไม้ห้ามเผาป่า และห้ามพูดจาลบหลู่เด็ดขาดใครฝ่าฝืนจะถูกลงโทษทั้งเพื่อเคารพนางตะเคียนและเพื่อรักษาป่าของหมู่บ้านในวันพระใหญ่ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่ศาลตะเคียนจุดธูปบูชาร้องเพลงโบราณ และวางดอกไม้สีทองไว้ใต้ต้นไม้ทุกคนก้มกราบด้วยความศรัทธาบางคนถึงกับร้องไห้เมื่อรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อบอุ่นและสงบแม้ความกลัวจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนแต่ความเคารพได้กลายเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าชาวบ้านรู้แล้วว่า นางตะเคียน ไม่ใช่ผีร้ายแต่เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ธรรมชาติที่เตือนให้มนุษย์รู้จักเคารพสิ่งรอบตัวจากวันนั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น จึงไม่มีใครกล้าแตะต้องต้นตะเคียนอีกเลย และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านพวกเขาจะยกมือไหว้พร้อมเอ่ยเบาๆว่าขอคารวะแม่ตะเคียนทอง เมื่อเวลาผ่านไปตำนานของนางตะเคียนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชาวบ้านไปแล้วทุกคนต่างเชื่อว่าต้นตะเคียนทองนั้นมีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพพวกเขา จึงเริ่มจัดพิธีบูชาขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะในคืนเดือนเพ็ญซึ่งเชื่อว่าเป็นคืนที่พลังของวิญญาณจะชัดเจนที่สุดก่อนวันพิธีชาวบ้านจะช่วยกันทำความสะอาดบริเวณรอบต้นไม้ปูผ้าขาว และตั้งโต๊ะบูชาที่ทำจากไม้ไผ่บนโต๊ะ จะมีเครื่องบูชาเช่นผ้าแพรสีทองดอกมะลิน้ำอบไทยเทียนหอม และเครื่องสำอางแบบโบราณที่เชื่อว่านางตะเคียนชอบมากเมื่อถึงเวลาค่ำทุกคนแต่งกายด้วยชุดไทยพื้นบ้านจุดเทียนรอบต้นไม้จนสว่างไสวแสงจากเทียนสะท้อนกับลำต้นของตะเคียนทองจนดูเหมือนมันกำลังเปล่งแสงเองผู้ใหญ่บ้านจะเป็นผู้นำพิธีเขาจะกล่าวคำขอขมาด้วยเสียงสงบว่าขอเจ้านางตะเคียนทองโปรดรับเครื่องบูชาและปกป้องลูกหลานในหมู่บ้านให้ปลอดภัยหลังจากนั้นจะมีการร้องเพลงพื้นบ้านเพลงบูชาตะเคียนเสียงของหญิงสาวในหมู่บ้านจะดังพร้อมกันเบาๆจนบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและขลังหลายคนเชื่อว่าช่วงเวลานั้นพวกเขารู้สึกเหมือนมีสายลมเย็นๆพัดผ่านพร้อมกลิ่นหอมของน้ำอบ และเงาใบไม้ที่ไหวราวกับมีใครบางคนอยู่ตรงนั้นบางครั้งในพิธีบางคนอาจเห็นแสงสีทองจางๆลอยรอบๆต้นไม้หรือได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาทุกคนจะยกมือไหว้ทันทีเพราะเชื่อว่านางตะเคียน มาร่วมรับเครื่องบูชาด้วยตนเองเมื่อพิธีจบลงชาวบ้านจะนำของบูชากลับไปบ้านบางส่วนเพื่อความเป็นสิริมงคล และบางคนจะเก็บน้ำที่ใช้ล้างเท้าต้นตะเคียนไว้ประพรมบ้านเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทุกปีพิธีนี้จะถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีใครกล้าลืม หรือหยุดเพราะทุกคนเชื่อว่าตราบใดที่พวกเขายังเคารพนางตะเคียนทอง หมู่บ้านก็จะอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากภัยพิบัติและเต็มไปด้วยโชคลาภ หลังจากพิธีบูชาต้นตะเคียนถูกจัดขึ้นทุกปีเรื่องราวของนางตะเคียนทอง ก็แพร่กระจายออกไปไกลกว่าหมู่บ้านเล็กๆผู้คนจากต่างถิ่นเริ่มเดินทางมาที่นี่เพื่อกราบไหว้ และขอพรจากเจ้านางผู้ศักดิ์สิทธิ์หลายคนเชื่อว่าเธอให้โชคลาภและความสำเร็จแก่ผู้ที่มีศรัทธาและใจบริสุทธิ์เช้าวันหนึ่งรถกระบะจากต่างจังหวัดหลายคันมาจอดริมป่าชายหญิงแต่งกายด้วยชุดสุภาพนำของบูชามากมายทั้งผ้าแพรสีทองเครื่องหอม และหัวหมูมาถวายที่ศาลตะเคียนทองบางคนจุดธูปเก้าดอกแล้วกระซิบขอพรเรื่องงานเรื่องความรักหรือแม้แต่เลขเด็ดสำหรับหวยเจ้านางแม่ตะเคียนทองโปรดเมตตาข้าด้วยหากข้าได้โชคลาภจะกลับมาถวายชุดไทยให้แม่เจ้าเสียงคำอธิษฐานดังขึ้นจากผู้คนหลายคนอย่างพร้อมเพรียง หลังจากนั้นไม่นานข่าวลือก็เริ่มแพร่ไปว่ามีชายคนหนึ่งถูกหวยรางวัลใหญ่ หลังจากมาขอพรที่นี่เขากลับมาพร้อมชุดไทยสีทอง และเครื่องประดับสวยงามมอบถวายไว้ที่ศาลตามที่สัญญาไว้ผู้คนยิ่งเชื่อมั่นในพลังของนางตะเคียนมากกว่าเดิม ในตอนกลางคืนศาลตะเคียนจะเต็มไปด้วยแสงเทียนและกลิ่นธูปที่ลอยคลุ้งไปทั่วเสียงสวดมนต์ และเพลงบูชาดังสลับกันบางคนบอกว่า เห็นเงาผู้หญิงในชุดไทยเดินวนรอบศาลเบาๆก่อนจะหายไปในหมอกบางคนถึงกับน้ำตาไหล เพราะรู้สึกถึงพลังอบอุ่นที่ไม่อาจอธิบายได้แม้บางคนจะมาด้วยความโลภแต่นางตะเคียนไม่เคยลงโทษทันทีเธอเพียงเตือนในฝันให้รู้ว่าขอได้ แต่ต้องไม่ลืมทำความดีผู้ที่ไม่รักษาสัญญาหรือพูดโกหกต่อวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มักประสบเคราะห์กรรมอย่างลึกลับในเวลาต่อมาชาวบ้านจึงเชื่อมั่นว่าพรของนางตะเคียนมีจริงแต่ต้องแลกมาด้วยความศรัทธาและจิตใจที่บริสุทธิ์ผู้ที่เชื่อมั่นและเคารพเธอจะได้พรส่วนผู้ที่เห็นแก่ตัวจะได้บทเรียนอันเจ็บปวดแทนทุกวันนี้ศาลของนางตะเคียนทองยังคงมีผู้คนมาสักการะไม่ขาดสายเสียงธูป และเสียงสวดมนต์ยังคงดังในยามค่ำคืนเหมือนคำสัญญาที่ไม่มีวันสิ้นสุดระหว่างคนกับวิญญาณ แม้ตำนานของนางตะเคียนทองจะถูกเล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคนและผู้คนส่วนใหญ่ ต่างให้ความเคารพศรัทธา แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่เชื่อพวกเขามองว่านั่นเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็กเป็นนิทานที่คนเฒ่าคนแก่สร้างขึ้นเพื่อข่มขวัญไม่ให้ใครเข้าไปตัดไม้ในป่าชายคนหนึ่งชื่อชัยเป็นคนต่างหมู่บ้านเขาเป็นพ่อค้าขายไม้ที่โลภมากวันหนึ่งเขาได้ยินข่าวว่าต้นตะเคียนทองในหมู่บ้านนี้มีไม้เนื้อดีมากจึงวางแผนจะมาตัดเอาไปขายแม้ชาวบ้านจะเตือนว่า อย่าลบหลู่เจ้านางตะเคียนนะแต่เขากลับหัวเราะและพูดว่าผีอะไรกันมีแต่คนโง่ที่ยังเชื่อเรื่องพวกนี้คืนนั้นชัยกับลูกน้องสองคนแอบเข้าป่าพวกเขานำเลื่อยไฟฟ้ามาเตรียมตัดต้นตะเคียนขณะเริ่มตัดเสียงเลื่อยดังลั่นไปทั่วแต่ทันใดนั้นเครื่องมือกลับดับลง โดยไม่มีสาเหตุทั้งสามคนมองหน้ากันด้วยความงุนงงแล้วเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆก็ดังมาจากด้านหลังพวกเขาหันไปเห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดไทยสีทองยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาเศร้าและเต็มไปด้วยพลังที่ทำให้ทุกคนขนลุกชัยตกใจและพยายามหนีแต่จู่ๆเขาก็ล้มลงหมดสติลูกน้องรีบพาเขากลับหมู่บ้านทว่า ตั้งแต่นั้นมาเขาเริ่มฝันร้ายทุกคืนเห็นนางตะเคียนมายืนจ้องมองด้วยแววตาเศร้า แต่เย็นชาเสียงเธอกระซิบว่าเจ้าไม่เคารพธรรมชาติเจ้าจะต้องชดใช้ ชัยเริ่มเจ็บป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้หมอรักษาเท่าไรก็ไม่หายสุดท้ายเขายอมไปขอขมาที่ศาลตะเคียนทองจุดธูป และร้องให้ขอโทษ ข้าเชื่อแล้วแม่เจ้าข้าไม่ควรลบหลู่ หลังจากนั้นไม่นานอาการของเขาก็ค่อยๆดีขึ้นเหตุการณ์นี้ทำให้คนทั้งหมู่บ้านมั่นใจมากขึ้นว่า นางตะเคียนทอง มีอยู่จริงเธอไม่ต้องการทำร้ายใครแต่จะลงโทษเฉพาะผู้ที่ไม่ให้เกียรติธรรมชาติและวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นจากวันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครกล้าแตะต้องต้นตะเคียนอีกเลย และแม้แต่ชัยเองก็กลายเป็นคนใจบุญเขาเลิกค้าขายไม้หันมาช่วยปลูกป่าแทนเพื่อชดใช้สิ่งที่เคยทำผิดในอดีตหลังจากเรื่องของชัยแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านผู้คนต่างก็เริ่มระมัดระวังในการพูดถึงนางตะเคียนมากขึ้นแต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่ยอมเชื่อหนึ่งในนั้นคือชายหนุ่มชื่อเก่ง เขาเป็นคนหัวรั้นไม่เกรงกลัวสิ่งใดวันหนึ่งเขาเมาเหล้า และพูดเยาะเย้ยกลางศาลตะเคียนทองว่า นางตะเคียนมีจริงก็ออกมาสิถ้าแน่จริงจะให้ข้าเห็นกับตาเลย คำพูดนั้นทำให้คนที่อยู่แถวนั้นถึงกับอึ้งไม่มีใครกล้าห้ามเพราะรู้ดีว่าการลบหลู่เช่นนั้นอาจนำมาซึ่งภัยพิบัติเก่งหัวเราะเสียงดังแล้ว เดินกลับบ้านอย่างไม่สนใจทว่าคืนนั้นเองเขากลับต้องเจอกับสิ่งที่ไม่อาจลืมได้ตลอดชีวิตกลางดึกเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆลอยมาตามลมเขาลืมตาขึ้น และเห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดไทยสีทองยืนอยู่ปลายเตียงผมยาวสยายดวงตาสีดำสนิท จ้องมองเขาอย่างเย็นชาเก่งพยายามลุกขึ้นแต่ขยับตัวไม่ได้เลยร่างกายแข็งเหมือนถูกตรึงไว้เสียงของนางพูดช้าๆว่าเจ้ากล้าท้าทายข้าเจ้าจะต้องรู้รสของความกลัวทันใดนั้นแสงไฟในบ้านก็ดับลงเสียงลมหอนดังขึ้นทั่วบริเวณเก่งร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยินเมื่อรุ่งเช้าเพื่อนบ้านเข้ามาพบเขานอนหมดสติอยู่บนพื้นดวงตาเบิกกว้าง และร่างกายเต็มไปด้วยรอยข่วนเหมือนโดนกิ่งไม้บาดทั่วตัวตั้งแต่นั้นมาเก่งกลายเป็นคนเงียบไม่พูดไม่จา และไม่กล้าเข้าใกล้ศาลตะเคียนอีกเลยทุกครั้งที่มีใครพูดถึงนางตะเคียนเขาจะรีบไหว้และหลบไปทางอื่น ชาวบ้านนำเรื่องนี้ไปเล่าต่อเพื่อเตือนลูกหลานว่าอย่าลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นเพราะบางสิ่งอาจไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่เราคิดตำนานของนางตะเคียนจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อขู่คนเท่านั้นแต่เป็นบทเรียนแห่งความเคารพต่อธรรมชาติและสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์เมื่อใครก็ตามเดินผ่านต้นตะเคียนทองในยามค่ำคืนพวกเขายังคงได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆลอยมาตามลมเหมือนเตือนว่าจงเคารพอย่าท้าทาย ตำนานของนางตะเคียนทองไม่ใช่เพียงเรื่องราวของผีหรือสิ่งลึกลับเท่านั้นแต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเคารพ และความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่คนโบราณพยายามสอนลูกหลานมาจนถึงปัจจุบันต้นตะเคียนทองถือเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อไทยเชื่อว่ามีวิญญาณหญิงสาวสิงสถิตอยู่เพื่อปกป้องป่าและผู้คนที่มีจิตบริสุทธิ์ผู้ที่ให้ความเคารพ และขอพรด้วยความจริงใจมักได้รับโชคลาภ หรือความสำเร็จในชีวิตแต่ผู้ที่ลบหลู่หรือทำร้ายต้นไม้ โดยไม่เคารพจะได้รับผลกรรมกลับมาอย่างที่เห็นในเรื่องของชัยและเก่ง เมื่อเวลาผ่านไปตำนานนางตะเคียนถูกเล่าขานต่อในรูปแบบต่างๆบางแห่งสร้างศาลไว้ใต้ต้นตะเคียนเพื่อเป็นที่สักการะผู้คนจะนำผ้าแพรสีสดมาผูกไว้รอบต้นไม้จุดธูปเทียนขอพรเรื่องโชคลาภความรักหรือแม้แต่เลขเด็ดแต่สิ่งสำคัญที่คนรุ่นเก่ามักเตือนคือ อย่าขอด้วยความโลภเพราะนางตะเคียนไม่ให้พรแก่คนที่หวังเพียงผลประโยชน์ส่วนตัวหลายคนที่เคยไม่เชื่อแต่ภายหลังได้สัมผัสประสบการณ์แปลกๆกับต้นตะเคียนก็เปลี่ยนใจมาให้ความเคารพพวกเขาเชื่อว่าแม้เราอาจมองไม่เห็นวิญญาณแต่พลังของธรรมชาติและความศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง บทเรียนจากตำนานนี้จึงไม่ใช่เพียงคำเตือนเรื่องการกลัวผีแต่คือการเตือนให้มนุษย์รู้จักเคารพสิ่งที่ไม่เข้าใจ และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างถ่อมตน เพราะในที่สุดไม่ว่าจะเป็นวิญญาณหรือธรรมชาติทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้โลกนี้สมดุลทุกวันนี้ชาวบ้านหลายพื้นที่ยังคงจัดพิธีบูชานางตะเคียนทุกปี เสียงระฆังและกลิ่นธูปที่ลอยในอากาศยังคงทำให้ผู้คนรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ และในยามค่ำคืนหากใครเดินผ่านต้นตะเคียนทองเงียบๆอาจได้ยินเสียงลมพัดคล้ายเสียงหญิงสาวกระซิบว่าจงเคารพธรรมชาติแล้วธรรมชาติจะปกป้องเจ้า